jo ทู ตรงนี้นะ เอาอย่างนี้เครื่องหมายนี้น่ารักมากเลยใช่เลยถ้า jo ทู เครื่องหมายเดียวกันนะครับ นี่ ของท่านถนัดขวานะผมถนัดซ้ายครับขวานะฮะนี่คือถ้าทำอย่างนี้เรารู้กันนะครับ ถ้าเราเจอกันถ้าผมถามหน้าเวทีหรือไปเจอหน้าเวทีถ้าทำอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ เออนี่ครับนี่ ผมซ้ายครับผมนี่ นี่อย่างนี้คือ jo ทู เรารู้กันไง เออนี่นะฮะ ฮะ jo ทู นะครับเอาตรงนี้ฮะเอาตรงนี้ ถ้านั้นหัวไปหาหัวใจนะครับ jo ทู อ่า jo ทู ครับสัญลักษณ์นี้เลย มา เอาพี่จุนมาเดี๋ยวพี่จะอยู่ตรงนี้ พี่ดูนะ นับนับนับ วางอาจารย์ก่อน ผมจะทำคลิปแปดนาทีนะครับจะเดินใช้มุมกล้องเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เห็นแทบทุกคนนะครับ jo ทู แล้วจะอัพลง YouTube ช่องสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่าพี่จุนมา เดินมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็พูดพร้อมกันตอนสุดท้ายนะครับ jo ทู รวยรวยเฮงเฮงปังปัง นะครับรวยรวยเฮงเฮงปังปัง นะครับพร้อมกันนะครับตอนสุดท้ายนะครับอันนั้นนะครับ อ่ะงานกลับไปเลย สวัสดีสวัสดีครับ เอ ซี สาวน้อยเพชรแพงครับสดๆนะครับตอนนี้เป็นการเรียนรู้โซเชียลครั้งที่สองครับกับ jo ทู เดี๋ยวมาเมืองเลยครับนี่เป็นบรรยากาศสดหลังการเรียนการสอนนะครับสุดยอดมากเลยครับวันนี้จากวิทยากรผู้สำเร็จอีกหนึ่งท่านครับท่านประธานห้างครับนี่ สุดยอดมากครับพร้อมกับหลายคนเลยนะครับนี่ที่หลายมากครับองค์อินทร์มากของเอกแม่หน่อยนี่วิทยากรนะครับอาจารย์เซียนนท์อ่าของพี่แบงค์ทองทุ่งครับนะครับแล้วก็นี่ครับสมาชิก jo ทู เราเย้ ดีใจมากเลยนะครับ สุดยอดครับนี่ครั้งที่สองนะนี่พระเอกมากวงศิลป์ครับนี่ลูกไส้ของพี่ลำโพงวงศิลป์ครับนี่ทางสาวน้อยอยู่ที่ครับวีระพงษ์วงศิลป์ครับพี่น้องเลื่อนไปนะครับชื่นชมหน้าเวทีได้เลยเพราะอาชิตาคณะวางวงอิงนะ นะครับนี่ศิลปิน อีสานนะครับนี่ ผับที่ดังในพัทยาแล้วก็รถแห่นะครับแล้วก็ jo2 หลายๆคนเลยครับนี่สุดยอดมากครับยิ่งใหญ่มากเลยนะครับดีใจครับวันนี้เราเริ่มกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนฮอดเวลาหนึ่งทุ่มครับพี่น้องครับนี่สุดยอดเลยครับนี่โอ้โห สุดยอดครับอ้าวเด็กชายหนุ่มกับมาซะดินี่ครับนี่ ฝากด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ YouTube หรือทางด้านเพจที่ลงท้ายด้วย jo ทู Official นะครับนี่ฝากเป็นกำลังใจครับนี่ สุดยอดครับนี่แหละว่าที่เศรษฐีคนใหม่ครับนี่เออ ทุกทุกคนเลยนะครับเนี่ยสุดยอดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกชีวิตนะครับที่ลงทะเบียนในวันนี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับหลายคนมาจากต่างจังหวัดไหนคนไหนมาจากกรุงเทพครับ
ยังเลย
อันนี้ภาคกลางคนไหนมานอกจากนอกเหนือจากกรุงเทพครับ ชลบุรีไหนนะครับไหนทีละคนนะครับ ประเทศโปแลนด์ มาจากนั้น กลับวันที่สิบเก้า ตั้งใจมามือนี้เด็กเขาดูอย่างแรกครับได้เขาดูครับ โอ้โห สุดยอดมาก ว้าวจากโปแลนด์แล้วจะกลับโปแลนด์แล้วนะครับเอออีกไม่กี่วันนี้อันนี้คุณแม่มาจากไหนครับเนี่ย โอบุรีรัมย์ภาคกลางภาคกลางไม่ใช่แค่ภาคกลาง โอชลบุรี โอชลบุรี อะไรนะครับ โอปทุมธานีก็มานะครับปทุมธานีก็มา ครับ โอ้โหกาญจนบุรี
สีเกตกันมากครับสีเกต
เออ เดี๋ยวเริ่มไปภาคกลางภาคใต้มาไหมครับภาคใต้มีวะ ภาคใต้มีไหม ร้อยเอ็ดอยู่ในร้อยเอ็ด อุบลมาบ่อุบลมีบ่
สีเกตครับสีเกต
ศรีสะเกษ ยะโส ยะโส อุดร เลย ชัยภูมิ ในจังหวัดไหนอีกครับจังหวัดไหนอีกครับ สกลนครเพชรบูรณ์ โอ้โห เดี๋ยวสอบถามพี่ประธานนิดนึงนะครับพี่ประธานห้างครับมีความรู้สึกอย่างไรที่เป็นครั้งที่สองของพี่ประธานนะครับอันนี้ผู้สำเร็จทางด้านโซเชียลนะครับมาร่วมบรรยายเป็นครั้งที่สองแล้วมามอบความสุขให้แฟนให้แฟนๆให้นะครับถือว่าโอ้โหคนที่มาเรียนวันนี้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเสียงที่ห้าที่ห้าตลกคนเลยครับ
นี่เป็นครั้งแรกผมมานั่งฟัง ฟังจนจบ ตัวเองไม่กล้าสอนแล้ว
เอาคือว่าเจ๊สัน
เพราะว่า ความรู้ที่บอสโจให้มันตรงกันกับที่ผมทำมา อันนี้ผมไม่ได้เรียนมาแต่ทำมาด้วยตัวเอง ษาเองนะครับ แล้วมันตรงกันกับที่บอสโจสอนนะครับเกือบไม่มีอะไรจะสอน มารอบสองก็เลยเอาศิลปินในค่ายมา entertain นะครับ ถ้าถ้ามีรอบสามก็
ต้องไป
จะยิ่งแน่น
นี่ สุดยอดเลยครับพี่ประธานนะครับโอ้โหอัพคลิปแต่ละคลิปสิบนาทีคนชมเป็นหมื่นเป็นแสนยี่สิบนาทีคนชมเป็นและเป็นล้านครับก็ธรรมดาครับพี่ประธานห่างเนาะครับ สุดยอดมากครับพี่ประธานวันนี้ถือว่าลุงโจให้ปิดท้ายนะครับขอบคุณครับพี่ประธานครับแล้วในส่วนพ่อเอกแม่หน่อยอุ้งอิงครับมาวันนี้มารวมบรรยายให้สำหรับนะครับ พี่น้องที่มาเรียน jo ทู ในมิติบริบทของ โซเชียลเป็นยังไงครับพ่อเอกแม่หน่อยครับอุ้งอิงครับ
เป็นแรงบันดาลใจให้
เดี๋ยวสู้สู้ๆนะครับ นี่นะครับผู้ประสบผลสำเร็จนะครับหรือจังน้องอุ๋งอิงนะครับถือว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่อุ๋งอิงโด่งดังมีชื่อเสียงเงินทองก็ส่วนหนึ่งมาจากโซเชียลส่วนใหญ่เลยนะครับมาจากโซเชียลนะครับพี่น้องแฟนเพลงเห็นตั้งแต่คลิปแรกแล้วก็โอ้โหสนับสนุนมาทุกด้านเออมอสิเป็นมาลงมาไล่ผ่านโซเชียลมาขอบคุณทุกกำลังใจส่วนพี่แบงค์ทองทุ่มครับพี่แบงค์ทองทุ่มครับนี่วิทยากรอีกหนึ่งท่านที่เป็นท่านนักแสดงนะครับทำซีรีส์นี่แหละพุ่มกับซีรีส์สาวน้อยหากอดปล่อยไปเราซ้อมต่อนะครับปล่อยไปเราซ้อมต่อครับวันนี้เป็นไงครับพี่แบงค์ครับ
วันนี้สุดยอดมากเลยครับ jo ทู ก็ทุกคนมาเชื่อว่าจะได้ข้อมูล ใครที่ไม่ได้มาเสียดายมากเลยนะครับโอกาสนี้ก็ฝากติดตามจะมีครั้งต่อไปหรือเปล่าตามเรื่อยๆนะครับ
ยังโมโหเลยครับเพราะว่าหมอลำเปิดวงแล้ว นะครับยังโมโหเลยนะครับเอาขอบคุณพี่แบงค์ส่วนเสียนนท์เป็นไงครับเสียนนท์ครับทำให้หลายๆคนน้ำตาไหลเลยครับผู้ชายคนนี้นะครับ
ครับเอาให้พี่น้องไปเล่าข่าวสู้กันฟังดีว่าว่าเป็นยังไงก็น้ำตาไหลเนาะ
อ่า
นะครับ ตื้นตันใจนะครับ นะครับ ปลื้มใจที่ได้ แชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ ยูทูบเบอร์ทุกท่าน jo ทู เขาทำได้
เจ เขาทำได้ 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 สุดยอดมากครับอาจารย์หนุ่ยครับเป็นไงครับอาจารย์หนุ่ย
ยอดตื้นตันใจมากเลยครับ
เตือนใจ
ทุกท่านมาร่วมงานวันนี้เยอะแยะเลยไม่ยอมกลับบ้านเลย
ครับ
ขอบคุณทุกท่านเด้อหลายๆด้วย
นะครับโอ้สุดยอดเหลืออีกสองนาทีนะครับเดี๋ยวสอบถามสมาชิกจากหน่อยสมาชิก jo ทู เป็นอย่างไรครับวันนี้พี่เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ ขอนแก่นถามตรงๆถามจริงๆมาเรียนวันนี้ได้อะไรกลับบ้านครับ โอ้อายก็รอนอนะแม่เออโอ้สุดยอด เอื้อยสอนน้องเนาะสุดยอดมากได้ความรู้เพิ่มเติมหลายเลย นี่ จ้าอันนี้มาจากคุณพนิดามาจากจังหวัดไหนครับ มหาสารคามครับ อันนี้เคยทำโซเชียลไหมมี YouTube เป็นของตัวเองไหม แล้วมาวันนี้ได้อะไรกลับบ้านครับ
อย่างฉัน โอ้แต่ยากบอกเนาะ